จงเรียงลำดับภาพยนตร์ที่มีภาคต่อ
ขอให้เชื่อผม
จากน้อยไปหามาก A บุญชู B หอแต๋วแตก C บ้านผีปอบหนึ่งร้อยวินาทีเชิญครับ
บุญชูรู้สึกจะห้าไอ้บุญชูมีเก้า
หอแต๋ว
หอแต๋วแตก
หอแต๋วแตกมีห้า
ห้าใช่
ห้า
หอแต๋วแตกห้า
ผมว่าบ้านผีปอบถ้าจำไม่ผิด
สิบสามสิบสาม
แล้วบุญชูเนี่ยน่าจะเยอะสุด
สิบ
ใช่
สิบป่ะ
เฮ้ยแต่เราเราเห็นด้วยกับปาล์มเราว่ามีเยอะสุด
บุญชู
เหมือนเราเคยอ่านว่าบุญชูเป็นหนังไทยที่มีภาคต่อมากที่สุด
มากที่สุดบ้านผีปอบนะครับ
ไม่ใช่ ผมมั่นใจว่าบ้านผีปอบมีสิบสามเราจำตัวเลข
แต่บุญชูสระอูภาคล่าสุดมันจะสิบเองนะถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆนะ บุญชูน่าจะเยอะ บ้านบ้านผีปอบน่าเยอะสุดน้อยสุดน่าจะหอแต๋วแตกเพราะเพิ่งหกเจ็ดเอง
น้อยไปมากนะครับน้อยไปมาก
บีก่อนเอาต้องต่อ
หอแต๋วแตกอ่ะน้อยสุดแน่นอน
บีแล้วรองลงมาเป็นบุญชูมันมีสิบภาค
ไม่แต่ใจใจผมมาคิดว่าบุญชูมากกว่า
ผมเชื่อว่าบ้านผีปอบจริงๆนะบ้านผีปอบมีหนังภาคต่อเยอะมากที่สุดในประเทศ
ต้องดีๆนะครับต้องไม่ผิดนะครับ
เช็คเทไปทางบุญชูเพราะเช็ครู้สึกว่าเช็คอ่านมาแต่เนี้ยก็บอกว่า บุญชูสระอูอะไรน่ารักเนี่ย
เออมันเพิ่งออก
มันมีกี่มันมีกี่ภาค
คุณปาล์มก็ยังกดไม่เสร็จนะครับ
ผิดนะพี่
เอาไง
อ่ะผม
เวลาเหลือยี่สิบวิโดยประมาณ
อันนี้อ่านมาใช่ไหมว่าบุญชูมีแล้วเคยได้ยินปอบมีมากที่สุดไหม
แต่เราเชื่อเซนส์เราว่าบุญชู
เวลาจะหมดแล้วนะครับ
ใจว่าบุญชู
เก้าแล้วครับ ยังไม่ตรงครับ
B B C A เร็วเร็วเร็ว
สาม
เร็ววางสิ
โอเค ไม่มีใครกล้าเทคซะด้วยนี่คุณเกือบทำผิดพลาดเลยนะครับคือกดไม่ทันนะครับตัวเลขในมอนิเตอร์ผมนี่คุณเหลือวิเดียวนะครับ วิเดียวนะครับ
ครับแต่
ถ้ากดไม่ทันคุณ take ไปเลยผมถึงบอกว่ากดให้เสร็จก่อนเพื่อ take เพื่อตัดสินใจไปมาเปลี่ยนไม่ทัน ไม่งั้นถือว่าผิดเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้กลัวเรื่องเวลา เอากดสิ แม่เจ้าใครเป็นสามีเขา คุกเข่าคุกเข่านอนนอนจะเอายังไง
จังหวะมันเส้นยาแดงขาแปดแล้ว
ตั้งแต่ข้อที่สั่งปาล์มให้ปาล์มเปลี่ยน
เมื่อกี้คุณมีปัญหาในสองข้อหลังถูกไหมครับ
ใช่
คุณขึ้นต้นด้วย B หมดทุกคนคุณเหลือบุญชูกับบ้านผีปอบซึ่งบอกเลยเป็นหนังไทยที่ภาคต่อเยอะมากทั้งสองเรื่อง
ใช่
คุณปาล์มเนี่ยไปทางนี้แหละคุณเบลไปอีกทาง
ครับ
เยอะสุดของคุณคือผีบ้านผีปอบ
บ้านผีปอบถ้าจำไม่ผิด
และเท่าที่ดูเหมือนยังไม่ลงตัวด้วยนะ แต่ออกมาเป็นอันนี้เพราะคุณเช็คตะโกนว่าเอาเอาละต้องเอาละเพราะมันจะหมดเวลาจริง
เรียกตัวท่าน
ตัวคุณอยู่ฝั่งไหน
เช็คอยู่ฝั่งฝั่งนี้ครับ
อยู่ฝั่งปาล์ม
สุด
อ่ะสถิติที่เคยอ่านมา
ว่า
ภาคหนังภาคต่อเยอะที่สุดคือภาคผีบ้านผีปอบจริง
เคยอ่านเจอ
เคยอ่านเจอมาแต่ไม่มั่นใจเพราะว่าสองคนมันมากกว่า
ไม่แต่คือเราได้ยินว่าแค่ว่าลงตุ่มลงตุ่มเนี่ยทุกคนก็เลยคิดว่า
คุณจำได้ไหมสามคนหนึ่งเขายังเอากลับมาชนะได้เลย
สามหนึ่งลองได้นะฮะ
เหรอขอเป็นหนึ่งในสาม
โอ้โหไปกันต่อได้ยับจริงๆ
เอาไว้วันนี้รายการจบไม่ได้เงินกูได้เมียแล้วเว้ย
เอาแล้วล่ะ อย่างน้อย ไม่ต้องเอาเงินเยอะเอาแค่พอซื้อฟักทองแกงบวช
โอ้ตอนนี้ว่าเออเราเครียดนะ
พอแล้วเอาอย่างนี้นะครับฟังดีๆนะครับ ถ้าถูกงดงามเลย จากแสนเจ็ดอาจจะขึ้นนิดเดียวมาเป็นแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้าแต่มันทำให้ข้อสุดท้ายสบายใจว่าผิดก็ยังรอดคุณยังเหลืออีกข้อหนึ่งที่ผิดได้ไง แต่ถ้าคุณผิดในข้อนี้
ข้อหน้าไม่ได้
เสียหายเลยนะครับ คุณจะเหลือ แปดหมื่นเก้าพัน และข้อหน้าถ้าผิดศูนย์ทันทีครับ คำตอบของคุณครับการเรียงลำดับภาพยนตร์ที่มีภาคต่อจากน้อยไปมากเขาเรียง B C A เป็นคำตอบที่
ใช่ ใช่ใช่ ผิดก็ไม่เป็นไรผิดได้อีก ผิดได้อีก